ในวันนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาล ในการดำเนินการโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม
ร้อยนะลูกนะ ครับ ผมมาที่นี่3 ปี 3 ปี เมื่อกี้พี่เขา3 ปี3ตำแหน่งครับ คือปีหน้าคงไม่ได้มาแล้วมันคงไม่มีตำแหน่ง
ยิ่งหลายพื้นที่เหมือนท่านผบ.พูดเมื่อเช้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบ้านเรื่องของคลองแม่ขาเราคลองแม่ขาเนี่ยชัดเจน คลองแม่ขาเกิดในยุคที่ผมเป็นผู้บัญชาการภาค 5นะครับ สภาพของเราที่เห็นนั่นแหละ นะครับท่านมีพระราชานโยบายมาว่าอยากจะสร้าง นะคลอง นะครับทั่วประเทศเลยแต่ให้มีความใสสะอาดและเป็นคลองที่เหมือนธรรมชาติโดยแท้จริง นะครับก็หน่วยงานต่างๆก็ ร่วมกันนะครับลง